ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 883 ตอน ศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์เกิด ซึ่งผู้ที่มีความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างแรงกล้าเท่านั้นที่เปรียบเสมือนกับผู้ที่มีหลักชัยในชีวิต เปรียบเหมือนพยัคฆ์ที่มีเขี้ยว เปรียบเสมือนงูที่มีพิษร้ายแรง ย่อมกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่ถาโถมผ่านเข้ามาได้อย่างองอาจและทรนง เหมือนดังเช่นคุณบอลคเนศอินสวน ที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า จนเกิดปาฏิหาริย์สร้างทุกอย่างให้คุณบอลในทุกวันนี้ รวมทั้งเทวาลัยคเนศอินสวนสาขาเวนิสดีไอริสวัชรพล ที่คุณบอลตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนไม่ว่ายากดีมีจน สามารถที่จะเข้ามาไหว้ขอพรได้ทุกคน เรามารับฟังคุณบอล เล่าเรื่องราวแรงศรัทธา ที่นำพาปาฏิหาริย์มาให้คุณบอลกันต่อเลยครับ
อันนี้ถูกต้องครับผมแล้วก็อะไรที่มันไม่ได้ก็คือขอให้ปล่อยวางตัดวางแล้วมองว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ฮินดูเนี่ยเขาจะสอนว่านะครับผมก็คือเอาสองศาสนามารวมกันให้คิดว่าบางอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ต้องเป็นไปได้ด้วยปาฏิหาริย์ผมเนี่ยเกิดเติบโตมาได้และมีวันนี้ด้วยเพราะปาฏิหาริย์เลยบางอย่างเนี่ยไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกอย่างเกิดจากปาฏิหาริย์ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะสร้างเทวดายิ่งใหญ่ขนาดนี้ใครจะคิดวันหนึ่งเราจะได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นรู้จักกับคน ที่เราไม่คิดว่าจะได้รู้จักรู้ไปสถานที่เราไม่เคยได้ไปผมกล้าพูดเลยว่าจากคนที่ไม่มีอะไรเลยผมเนี่ยกล้าพูดว่าเรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรพูดเลยนะผมภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่ได้แต่ว่าสามารถเดินทางเกือบทั่วโลกแล้วไปเกือบทุกสถานที่รู้จักล่าสุดเนี่ยทำให้รู้สึกว่าบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากผมได้เจอกับนายกรัฐมนตรีของรัฐมหาราชตะอันนี้พูดเลยว่าถ้าในคลิปเจอในคลิปก็จะมีผมลงโซเชียลอยู่เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากว่าความสำเร็จผมพูดเสมอว่าไม่ได้วัดกันที่ร้อยล้านพันล้านแต่การทำความดีจนเขาอะขอให้ผมอะไปอาตีไฟแล้วก็คือมาเจอผมจังหวะที่มาเจอผมพอดีอะเป็นกรุ๊ปไทยกรุ๊ปแรกที่ได้ต้อนรับท่านและท่านก็ให้ผมอาราตีต่อหน้าท่านด้วยก็คือต้องบอกก่อนว่านายกรัฐมนตรีที่อินเดียเนี่ยเขาดูแลเป็นรัฐแต่รัฐมหาราชใหญ่มากก็คือดูแลทั้งมุมไบนะครับผมปูเน่แล้วก็โอ้โหเป็นเมืองใหญ่มากเป็นความภูมิใจที่แบบถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือใครที่ไม่ได้ไปทัวร์กับผมจะไม่รู้สึกตรงนี้เลยว่า พอผมได้ทำตรงนี้ปุ๊บทำให้รู้เลยว่าเบื้องบนทำให้รับรู้แล้วเราประสบความสำเร็จแล้วนะยิ่งปีนี้ผมทำยิ่งใหญ่ที่สุดคือทำองค์ที่นู่นศิลปินรับแล้วเราก็มีฮอลเป็นของตัวเองแล้วก็ วันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าผมรู้สึกว่าพอใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง ทำคือไม่ได้อวดความร่ำรวยแต่ความสำเร็จของผมคือเนี่ยเราได้สร้างเทวาลัยและหลายคนที่มาปุ๊บผมได้ให้กำลังใจเขาแล้วหลายคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมาทำอีกผมกล้าพูดเลยว่ามันเหมือนความสุขที่รักจ๋าที่มาเจอให้กำลังใจหลายๆคนเพราะว่าวันหนึ่งอะที่ผมทุกข์ที่ท้อสมัยก่อนมันไม่มีคนที่สถานที่แบบนี้ที่บางที่ไปร้อนตับจะแตกแถมทุกข์ก็ทุกข์ร้อนก็ร้อนเบียดเสียดแล้วไปบางที่ไม่รู้ว่าองค์นี้เรียกว่าอะไรองค์นั้นเรียกว่าอะไรทั้งทำอะไรนึกออกไหมครับเวลาเราทุกข์ก็ทุกข์อยู่แล้วขอพรก็ไม่รู้อีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำที่เนี่ยเป็นเปลี่ยนคือต้องบอกว่าทำเพื่อตัวเองก่อนว่าถ้าวันหนึ่งเราทุกข์อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมว่าถ้าท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจยังมีคเทศอินสวนตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมคอยให้กำลังใจว่าคุณอย่าคิดว่าด้อยค่าตัวเองว่าเราไม่สามารถจะจับเงินร้อยล้านพันล้านได้อย่าดูถูกตัวเองวันนี้ถ้าท้อสิ้นหวังหมดกำลังใจพี่บอลบอกเลยว่า คุณแค่เปิดใจลองศรัทธาท่านดูนะครับผมแค่ศรัทธาเฉยๆศรัทธาราคา0 บาทพี่บอลกล้าพูดเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเชื่อว่าปาฏิหาริย์เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้พูดเป็นพลังบวกนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบพูดเพื่อทำให้เขาเรียกว่า โน้มน้าวจิตใจหรือให้คนมาเชื่อหรือว่าคือพูดแบบเป็นกลางๆนะผมต้องใช้อย่างนี้ว่าถ้าคุณไม่นับถือก็เลื่อนผ่านไปแต่ถ้าใครที่นับถือสายนี้ผมกล้าพูดเลยว่าพระองค์ท่านถ้าเรานับถือด้วยใจจริงๆน้ำเปล่าแก้วเดียวหรือศรัทธาทุกคนมาที่นี่ผมพูดเสมอว่าไม่ต้องบูชาอะไรกลับไปท่านก็ให้แต่หลายคนที่บูชาอย่างที่เมื่อกี้เห็นน้องบูชาไปผมบอกขอพรก่อนนะครับสำเร็จแล้วค่อยกลับไปเราต้องเจอกันด้วยความไม่เครียดเพราะทุกคนมาหาเราเนี่ยเครียดแน่นอนคนมาหาผมเนี่ยร้อยตั้งร้อยเนี่ยต้องมีปัญหามาแล้วแหละนะครับผมแต่มาที่เนี่ยเขาสบายใจขึ้นเพราะผมบอกเขาว่าเครียดเรื่องอะไรครับถ้าเน้นเรื่องความสำเร็จผมจะบังคับให้ขอพระพิฆเนศก่อนเพราะท่านคือเทพแห่งความสำเร็จถ้าการใดก็แล้วแต่เริ่มจากความสำเร็จชีวิตแล้วก็สำเร็จนะครับผมอยากขอพรเรื่องความรักเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยผมก็จะเน้นให้ขอพระแม่ลักษมีถ้าขอเรื่องอำนาจเรื่องบารมีก็ขอพระแม่นะครับผมอุมาเทวีนะครับผมอยากขอเรื่องสุขภาพก็เน้นขอพระศิวะเจ้าอยากจะขอเรื่องการเจรจาก็นี่เลยองค์พระกฤษณะมีครบเลยนะครับผมเพราะว่าที่อินเดียเขาก็จะบอกแต่ละเทพเนี่ยนะครับผมช่วยไม่เหมือนกันนะผมเราเดือดร้อนเรื่องไหนก่อนพี่บอลก็จะเน้นเรื่องนั้นก่อนนะครับผมมันเลยทำที่ไปที่มาว่าทำไมมาที่นี่แล้วขอแล้วได้ขอแล้วสำเร็จขอแล้วสำเร็จผลนะครับผมเป็นเพราะว่าเราก็คือต้องใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่เราไม่ได้มาให้ทุกคนงมงายหรือมาเชื่อเรา 100% แต่อย่างที่บอก ทุกท่านขอทุกท่านมาที่นี่ผมขออย่างเดียวว่ากลับไปทำสัมมาอาชีพด้วยขอท่านเป็นที่พึ่งทางใจพอขอท่านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเราอยู่มันเหมือนเรามีครูบาอาจารย์หรือมีพ่อเพิ่มมาอีกหนึ่งคนหรือมีแม่เราอีกหนึ่งคนที่มีพลังยิ่งใหญ่มากๆสามารถช่วย support เราแม้กระทั่งเราเจอสถานการณ์ที่มันแย่แต่เราจะก้าวผ่านมันไปได้ด้วยปาฏิหาริย์ถ้าเรามีความคิดแบบนี้ทุกครั้งที่ผมเจอปัญหาผมจะคิดแบบนี้ว่าไม่เป็นไร เจอมาอาจเจอหนักหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วเดี๋ยวฉันจะผ่านไปได้ด้วยปาฏิหาริย์เนี่ยครับผมคำนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเลยทำให้ผมมีวันนี้และผ่านจุดนั้นมาได้ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะบอกว่าทุกวันนี้ผมเองก็มีปัญหาทุกวันจะมาบอกว่าอุ๊ยฉันเป็นมีเทวาลัยแล้วสำเร็จทุกอย่างไม่มีความทุกข์อันนั้นผมกล้าพูดเลยหลายคนโกหกตัวเองแล้วหลอกตัวเองอยู่ทุกวันนี้แม้กระทั่งตื่นมาง่ายๆเลยเรายังทะเลาะกับตัวเองอยู่เลยจะกินอะไรดีแล้วเราก็ถามคนใกล้ๆว่ากินอะไรดีทุกคนบอกอะไรก็ได้แต่พอไปกินแล้วมีปัญหาทุกทีคุณพ่ออยากกินโจ๊กคุณแม่อยากกินส้มตำอยากกินอะไรก็ทะเลาะกันอีกแล้วเห็นไหมฮะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าใครเจอปัญหาอยู่ อย่าตกใจมันคือเรื่องปกติคนพราหมณ์บอกว่าใครที่ไม่มีปัญหาใครที่ไม่มีอุปสรรคนั่นคือคนที่ตายแล้ว มิฉะนั้นเราเกิดมาครับที่รักขาอุปสรรคหรือปัญหามันเกิดมาเพื่อให้เรามีความไฟติ้งมีการต่อสู้แล้วเราเอาอะไรไปสู้ล่ะใจของเราแล้วก็พลังของพระองค์ท่านในปาฏิหาริย์ถ้าคุณมีความว่าศรัทธาศรัทธาพี่บอลใช้คำเดียวคำนี้ใช้มาตลอดชีวิตเลยคือศรัทธาเปลี่ยนชีวิตแค่ศรัทธาคำเดียวครับศรัทธาไม่เลือกคนรวยและคนจนนะพี่บอลกล้าพูดเลยว่าคนมาหาพี่บอลมีตั้งแต่ ล่างสุดจนถึงบนสุดและยิ่งคนบนสุดๆพี่บอลกล้าพูดเลยเป็นคุณหญิงคุณนายแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อ เขาก็ทุกข์ยิ่งกว่าเราอีกนะเพราะเขาต้องรับผิดชอบยิ่งช่วงโควิดเนี่ย มีคนมาหาพี่บอลนะครับผม เขาสูญเสียเงินหรือทรัพย์ไปเนี่ยเป็นหลักพันล้านเลยนะครับเพราะว่าเขาทำโรงแรมรีโนเวทใหม่เพิ่งซื้อมาแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาเหมือนคือรับการจองออนไลน์มาก่อนนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเหมือนฝันสลายอะอยู่ดีๆก็ประเทศปิด
ใช
คนอ่ ยู่ที่ภูเก็ตก็คือฝรั่งไม่เข้าอะไรไม่เข้าแล้วโรงแรมเขาสูงมาก
จากคนที่มีชีวิตที่รุ่งเรือง กิจการ กำลังจะไปได้ด้วยดี ปรากฏว่าเจอเข้ากับวิกฤตโควิด -19 เข้า ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลง ต้องเสียเงินไประดับพันล้าน มาติดตามกันต่อไปว่าในคลิปหน้า เมื่อเขามาเจอกับคุณบอลแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นศรัทธาเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่